สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอีกวันหนึ่งครับเพื่อนๆ วันนี้ผม วันนี้วันที่สอง วันที่สองพฤษภาคมครับเพื่อนๆ เป็นอีกวันหนึ่ง ได้ปลาทูมาหนึ่งแพ็ค เอามาให้แม่ลูกอ่อน กลัวแม่ลูกอ่อนไม่มีน้ำนมให้ลูกครับเพื่อนๆ กินเยอะๆเหมียวเอ้ยจะได้มีน้ำนมให้ลูก นี่อีกแบบอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆ เป็นการทำบุญ ทำบุญทำทาน มันสร้างกรรมดีไว้เยอะๆ เหมียวเอ้ย กินเยอะๆนะครับนะ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้หนูมีโชคมีลาภกับเขาเนี่ยเด้อ เหมียวเอ้ย กินเยอะๆครับ กินเยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้หามาให้อีกนะ กินเยอะๆครับ กินเยอะๆ เหมียว อร่อยไหม <laughs> กินไม่มองเลยครับเพื่อนๆ แสดงว่าหิว พอถึงเวลาเขาก็จะมาดักรอเลยนะครับเพื่อนๆ ผมเดินมาเขาวิ่งมาหาเลย แต่ผมยังไม่เคยเจอลูกเขาเลย